สวัสดีครับ ผม Penpen the Sith นะครับ ฝากกด Like กด Share กด subscribe ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นดวงประจำสัปดาห์ที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2024 นะครับ โดยใช้ไพ่ทาโร่เป็นตัวทำนาย เริ่มจากใบแรกสุดนะครับ ซ้ายมือไพ่7ดาบจะกล่าวถึงเรื่อง ภายในสัปดาห์นี้อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถนะครับในการจัดการปัญหาต่างๆ เช่น ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องโปรเจกต์ต่างๆ ที่จะต้องเผชิญภายในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องสู้กับมันนิดหนึ่งนะครับ ใบถัดมานะครับไพ่ใบที่2ใบ7คทานะครับ จะพูดถึงเรื่องให้พยายามควบคุมสิ่งต่างๆนะครับ ควบคุมทรัพยากร ควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเข้ามานะครับ โดยอาจจะเป็นแนวป้องกัน ตั้งรับกับปัญหาก็ได้นะครับ ผมจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างดีนะครับ ใบที่3นะครับ ชื่อว่า Hierophant นะครับ จะพูดถึงเรื่องถ้ามีการเจรจาหรือตกลงอะไรเงี้ยครับ ก็ควรตกลงกันให้เรียบร้อยนะครับ ผมไม่ควรปล่อยให้เป็นเรื่องคาราคาซังนะครับ อาจจะมีผลเสียตามมาได้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ